แกเป็นอะไรหรือเปล่า
ฉันโอเคเฮีย
ไม่เป็นไรได้ยังไงลูกหน้าซีดขนาดนี้ฮะ
คุณนาตาชาครับ ผมว่าคุณดื่มน้ำก่อนดีกว่าครับ
ขอบคุณนะคะคุณสินธุ
ทางด้านนู้นเนี่ยจะมีน้ำตกอยู่ครับ คุณนาตาชาอยากจะไป ล้างเนื้อล้างตัวให้ตัวเองสดชื่นใช่ไหมครับ
แต่นี่มันจะค่ำแล้วนะคะ
ถ้าคุณกลัวเนี่ย เดี๋ยวผมคอยคุ้มกันให้ก็ได้ครับ
ไปเถอะลูก ไปล้างหน้าล้างตาจะได้สดชื่นไป
งั้นฉันขอรบกวนคุณสินธุพาฉันไปหน่อยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ เชิญทางนี้ครับ
อับดุล ไปเฝ้าเวรได้แล้ว ได้ครับ ส่วนนายหินกับนายอ่อน ไปหาผลไม้มาให้ฉัน ไป
ยังไม่เลิกพูดไปอีกเหรอ โอ้ เฮ้ยนาตาชา โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยคุณโอ้ย โอ้ยคุณนาตาชา
เสียงนาตาชาอยู่ทางโน้นไปเร็วครับ
อีกนิดเดียวคุณนาตาชา ไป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 
เฮีย เฮียช่วยฉันหน่อย เฮีย
ไป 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 คุณนาตาชา ไปวะไป ไอ้ ไอ้โถ่ ไปไป ไป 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 เร็วเร็วรีบไปไปวะ ไป เจ็บ ไอ้ เอา ไปนี่มาคุณที่บอกว่าเร็ว